จากสวนแคนตาลูปมายังสวนผลไม้ อีกสวนหนึ่งซึ่งเป็นสัมมาชีพ ในโครงการ สร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า ที่จังหวัดลพบุรีครับก็เดินทางกันไกล นั่งรถ เอ่อเรียกว่ารถอีแตน ตามกันมา บรรยากาศ เป็น เครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดลพบุรีศูนย์เครือข่าย ในศูนย์เรียนรู้ ด้านไม้ผล ในจังหวัดลพบุรี
อาจารย์ชาติขึ้นมาเปล่า
อะ
อาจารย์ชาติขึ้นมาเปล่า
ยังขึ้นข้างหลังโน่น
ไปอีกครับเดินไปอีกไปอีกไปอีกเดินหน้าไปอีก
ร้อน ร้อน
อีกครับอีกครับไปอีกไปอีก
เป็นสวนครับส้มโอทองดี
ชมสวนกันก่อนเลยครับ เอาเลี้ยวขวาไปตามแนวสักเลยครับเลี้ยวขวาไปตามแนวสักเลย นะครับตามแนวสักนะสักทองครับอ่าจะได้สะดวกด้านนี้จะเห็นว่าเป็นสวนส้มโอทองดีซ้ายมือนี่เป็นมะยงชิดจากนครนายกนะครับอันนี้เป็นสวนใหม่นะครับเป็นขนุนพันธุ์ เพชรดำรงเพชรราชานะครับทองประเสริฐนะครับแล้วก็ทองมาเลก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับอ่ะ อ่าตอนนี้เราก็ทำเส้นทางไว้โดยนั่นนะไปตามรถเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นสวนปลูกใหม่เมื่อหกเดือนที่แล้ว นะครับหกเดือนที่แล้ว เราไปตามแนวสักเลยครับตามแนวสักจะได้ดี ไปรอบนอกง่ายดีครับตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ
อุ้ย ลื่น
ตรงไปเลยครับ เดี๋ยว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 รอตรงนี้ก่อน
ลื่น
เดี๋ยวผมขอลองเท้าไปด้วยกันหน่อยครับ เดี๋ยวขอลองเท้าไปด้วยกัน ตามมาเส้นทางนี้เลยครับเส้นทางนี้เลย ไม่เป็นไรทางวนได้ตลอดครับทางวนได้ตลอด อันนี้เราเป็นไม้ผลผสมผสาน มาเข้าทางนี้นะครับเข้าทางนี้คุณเขียวมาเลยครับ มาทางนี้ครับทางนี้ เราจะวนไปรอบตามแนวไม้สักอันนี้เป็นสวนไม้ผลผสมผสานปลูกด้วย ด้านดินเป็นแก้วขมิ้นนะครับด้านในต่อไปก็เป็นน้ำดอกไม้สีทอง นะครับ รถรถแล้วก็แซมไปด้วยน้อยหนาพันน้อยหนาสีทองนะครับลูกเขาจะออก ผมจะออกเหลืองๆนะครับผมจะออกเหลืองๆอันนี้ก็ เป็นที่ปลูกใหม่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วแต่ด้านหน้าที่เห็นต้นใหญ่ๆนั้นเป็นไม้มะม่วงที่ปลูกเมื่อ ยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีที่แล้ว ต้องขอขอบคุณนะครับนะวันนี้มาด้วยมาได้ชมธรรมชาติกันจริงๆ รถค่อยๆเคลื่อนนะครับต้องขอขอบคุณท่าน พระพรหมเสนาบดีนะรองประธานคณะกรรมการวันนี้มาชมด้วยตัวเอง อันนี้ เป็นสวนที่ผอ.นันมาซื้อไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอันนี้หกสิบแปดแล้วเนาะ ยี่สิบปีเต็มนะครับ ยี่สิบปีเต็ม กลับจากโรงเรียนมาก็ค่อยๆปลูกไปทีละน้อยละน้อยนะ แต่ตอนนี้เราเป็นที่น่าเสียดายน้อยหนาก็ยังไม่แก่ มะม่วงก็ไม่ใช่ฤดูของผลผลิตนะครับนะไม้สักนี่ก็ปลูกไว้สิบแปดปี นะครับก็มาลงไว้ แล้วก็เราเป็นไม้ผลผสมผสานเพื่อจะเก็บผลผลิตเป็นช่วงๆนะครับ เก็บผลผลิตเป็นช่วงๆอีกสิบห้าวันก็จะเก็บผลผลิตจากน้อยหนา นะครับ สำหรับ หน่อไม้หน่อไม้ที่เราเก็บผลผลิตก็จะเก็บตอนที่ว่าฝนตกติดต่อกันสักสามวัน หน่อไม้ก็จะอ้วนเงา นะครับน่ากิน นะครับน่ากินไม่ว่าจะแกงหรือ หน่อไม้ไว้นะครับผมก็เป็นคนที่ปลูกนะครับอยู่ที่สวน นะครับอยู่ที่สวนที่บ้านนะครับนะครับสวนลุง แล้วก็อยู่น้ำให้เป็นแก่ง่าย นะครับ เราก็มาเสียดาย นะครับอันนี้เป็นไม้ข้าวนะครับ
นั่งไปก็ลุ้นไป อาจารย์ นั่งไปก็ลุ้นไปใช่ไหม อาจารย์เหมารูปเดียวเลย พระเดชพระคุณหลวงพ่อข้างหน้าหลับแล้ว หลวงพ่อเหนื่อยหลับ
ว่าผมมาเหรอเอาแกล้อไม่หลับหรอก
นั่งหลับตาสมาธิอยู่ครับ
อ๋อ
เอาตรงนี้ตรงนี้ลุ้นกันนะ
ที่ว่าเขาเขาเราไปหา พัฒนาให้เป็น สวนไม้ผลได้
จาน
อยู่ที่ที่เรานะครับ เริ่มปลูกเป็นระยะระยะ แล้วก็ปลูกกล้วยให้ความร่มเย็นนะครับกล้วยรากของกล้วยนี่ตัวใหญ่ จะทำให้ดินฟู แล้วก็ถนอมน้ำไว้ เรื่องที่ปลูกก็ นะ หรือลูกหลานเหลน รุ่นต่อไป ให้รักและปฏิบัติธรรมในหลักอยู่ในหลักของศีลห้า นะก็ จะเป็นเขาเรียกว่า ได้ปลูกฝังนะครับปลูกฝังชีวิตจิตใจ ให้ยึดในพระพุทธศาสนา ศีลห้าเนี่ย ในของวินัยเป็นโลกนะครับปรากฏว่าสังคมความสุขแน่นอน ทีนี้นะฮะตรงที่ว่าศูนย์เราใช้น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เราใส่ถังไว้ยึดไว้ ช่วยการบอกอย่างขยันพวกเราน้องลูก ช่วย
<laughs> การลุ้นลุ้นกันน่าดูเลย <laughs> เบรกเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ <laughs> ลุ้นตลอด